ครับลองมาดู Mazda 2 นะครับ อีกคันหนึ่งนะฮะช่วงนี้ Mazda จะเยอะหน่อยนะฮะ ก็จริงๆที่ร้านก็รับทุกรุ่นแหละนะแต่ว่าลูกค้าบางทีก็มาเป็นช่วงสลับนะฮะ คันนี้ก็รถเดิมสนิทเลยนะแรงม้าน้อยมากบนไดโน่แรงม้าเดิม 45 นะครับไม่อยากจะเชื่อ 45 จูนแล้ว 50 กว่านะครับแต่คันนี้ มันมีรถคันหนึ่งมาด้าก่อนอันนี้ทำท่อนะครับเอาแคทออกวิ่งดีแรงม้าเยอะนะฮะ คันนี้ต้องเดี๋ยวผมแนะนำให้ลูกค้าไปทำเรื่องท่อหน่อยก็น่าจะดีขึ้นเยอะนะครับทำท่อแล้วคันนี้จะปื๊ดป๊าดกว่าเดิมเยอะแยะเลยนะฮะ พอได้อยู่นะครับรถเดิมนะครับเดิมสนิทนะครับ ปลดล็อกด้วยนะครับมีล็อก108ปลดล็อกให้ครบเลย โอ้ เรื่องนะครับ ใช้ได้รถเดิมนี่แบบ เพิ่มแรงม้า ประมาณ 7-8 ตัวแต่ว่าได้แรงบิดนะครับคันเร่งนะครับปลดล็อกแล้วก็ คือถ้าทำท่อแล้ว ไฟโชว์เราก็ปิดโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับปิดโค้ดพวกไฟโชว์ท่อเสียง ต่อเนื่องนะกดมากดมารู้เรื่อง นะครับอันนี้เราก็ เป็นการจูนบนไดโน่นะครับแล้วก็ จูนบนไดโน่เสร็จ ก็มีการมาเก็บ Data Logger นะฮะบนถนนนะครับการเก็บ Data Log ก็คือการบันทึกย้อนหลังนะครับ คือแล้วก็ว่า AF เท่าไหร่ รอบเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่น้ำมันเท่าไหร่คือเก็บทุกอย่างแล้วก็เอาไปประมวลผลว่าตรงที่เราจูนอ่ะมันไปสัมผัสตรงนั้นไหมแล้วก็ บางครั้งเราจูนแต่มันอาจจะยังไม่โดนนะฮะเราก็ไปปรับใหม่แล้วก็โยนโปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะได้สิ่งที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ทางร้านเราจูนนะครับ รุ่นนี้ก็ Mazda 2 skyactive Mazda 3 นะครับได้หมดนะครับ CX-5 อะไรนะฮะมาได้เลยนะครับก็ เครื่องไม้เครื่องมือก็ตอนนี้ก็ คือ เราอัปเดตตัวใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะ ให้ รถแบบได้ประสิทธิภาพก่อนหน้านี้มีลูกค้าถามมาเยอะ Mazda พี่ทำ Mazda ไหมคือที่บางทีทางเราไม่ได้รับทำเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันเป็นเพราะว่า ถ้าทำแล้วมันยังไม่ถึงจุดที่เขาเรียกว่า คำตอบที่มันได้ชัดเจนแล้วก็คือ จุดที่ว่ามันจูนแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันชัดเจนนะเราก็จะยังไม่ทำนะฮะนึกออกไหมบางทีเราก็ไม่อยากจะ คือจูนแล้วมันแบบไม่เห็นผลอะไรเงี้ยนะเราก็อยากจะทำให้มันแบบเฮ้ยมันชัดเจนหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะเราก็เลยไม่ค่อยได้รับแต่ช่วงหลังๆเนี้ยคือเราปรับแต่งไฟล์ใหม่นะฮะแล้วก็คือเราก็ test กันมา ก็คือดูแล้วเฮ้ยมันผ่านเว้ยมันตรงนี้มันได้นะตรงนี้มันไฟไม่โชว์แล้วตรงนี้แบบวิ่งอะไรรู้สึกว่าคือรถเนี่ย มันไม่แรงมากแต่ขอให้มันกระชับแล้วก็คือมีความรู้สึกว่ามันตอบโต้เราหน่อยนะอันนั้นคือรถที่ จูนแล้วมันแบบว่าเอ้ยมันน่าขับอะไรประมาณนี้นะแต่รถที่จูนแล้วมันไม่ตอบโต้กับเราเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า คือเราจูนแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยนะบางครั้งเราก็ไม่รับแต่ช่วงเนี้ยเราจะ กลับมารับทำเยอะนะในบางรุ่นเนี่ยอย่างทีแรกเนี่ย MG ทางร้านก็ไม่ค่อยได้รับทำนะแต่ตอนหลังเราทำสูตร แบบโอเคแล้วเราหา จุดบางจุดเจออะไรเงี้ยเราก็แบบ ตอนหลังจะเห็นรถ MG เยอะมากนะครับเข้ามาเยอะโอ้โหเยอะจริงๆนะฮะ ก็ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับอันนี้ก็เราก็ จูนเรียบร้อยมาเก็บ Data Log แล้วเดี๋ยวกลับไป ปรับแต่งทีนะฮะก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ใครมีรุ่นนี้หรือว่ารุ่น Mazda ตัวไหนก็ได้หมดนะครับก็ลองถามดูหรือว่าไม่ต้องรุ่นนี้ก็ได้รุ่นอื่น Chevrolet Cruze Sonic อะไรได้หมดนะฮะก็ลองเอามาดูนะฮะ คือผมก็มีการเขียนไฟล์อัปเดต ทุกวันแล้วก็ทางร้านเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือก็พัฒนาทุกวันนะฮะไม่ได้ว่าหยุดนิ่งก็คืออะไรใหม่ๆที่ว่าดีเราก็ ซื้อเพื่อที่จะทำให้รถลูกค้ามันแบบ มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับอย่าง MG ของเราตอนเนี้ย ปกติแล้วกล่องตัวนี้ศูนย์จะจับได้ว่าเขียนโปรแกรมแต่ทางร้านเรามีตัวเขียนแล้วมันจะปรับเปลี่ยนเลขศูนย์จะไม่รู้นะฮะประกันจะไม่ขาดนะครับ มีระบบซ่อนนะครับ นะครับเราก็มีเทคนิคใหม่ๆมาเรื่อยนะฮะ โอ้โหรถเดิมๆนะครับ ขี่แล้วแบบว่า แบบ ทำไมมันอ๋อหลัง รถเดิมๆแบบว่าขี่อย่างนี้มันโคตรสนุกอะนะครับ คันเร่งแบบตอบโต้นะฮะ แตะมาแตะมานะฮะ โอ้ของเดิมนี่แตะแล้วอื้อๆตื้อๆนะฮะบางทีขี่แล้วก็หงุดหงิดนะฮะขนาดเราไม่ใช่เจ้าของรถเรารู้สึกว่ามันโอ้มันวิ่งแต่มันต้องแบบนี้นะฮะคือเครื่องไม่แรงมาก 1,200 ก็จริงแต่ว่าขี่แล้วมันคนลงมาเร่งตอบโต้เกียร์เกอร์เชนนะฮะ อันนี้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันขับมันเว้ยอะไรอย่างงี้ นี่เกียร์เกอร์แบบตอบโต้นะฮะ ไม่ใช่ว่ากดแล้วอื้ออื้อตื้อตื้อนะฮะมัน แหมมันรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะอันนี้ก็ถือว่าผมขับแล้วก็คืออันนี้ก็รู้สึก โอเคนะฮะมันต้องประมาณนี้นะ คือ1,200แต่มันก็ต้องแรงแบบ1,200อะ ว่าง่ายๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบไลฟ์นะฮะการ จูนมาสด้าเดี๋ยวเราก็เก็บ Data Logger แล้วก็เราก็มาปรับแต่งกันอีกทีก็ สูตรสำเร็จนะครับเครื่องเดิมแอร์เย็นทุกอย่างใช้งานได้ครบไม่มีไฟโชว์นะครับ โอเคครับโทรหาเราได้เลยนะครับ